วิเคราะห์ยอดขายตกเพราะอะไร แก้ปัญหาตรงจุดกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรื่องวิเคราะห์เป็นหลักแล้วนะคะสำหรับใครที่มีการซื้อการขายเกิดขึ้นไปแล้วขายยอดได้แบบหลักแสนต่อเดือนหลายแสนหลักล้านแล้วก็มีแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ยอดตกเรามาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอยู่ๆตื่นมาเฮ้ยไม่มีออเดอร์เลยนะคะโอ้ยบอกเลยว่าใจหายเหมือนกันนะแบบช็อกเลยทำไมไม่มีออเดอร์ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะสิ่งที่เราต้องเช็คมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยเช็คหน้าบ้านตัวเองก่อนเลยว่ามีอะไรหายไปบ้างคูปองนะคะโปรโมชั่นราคาหลุดกลับไปเป็นราคาเต็ม นะคะโปรโมชั่นส่วนลดอะหลุดกลับกลายเป็นราคาเต็มเลยอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดตกได้นะคะ คูปองโค้ดส่วนลดหายไอโค้ดส่วนลดขั้นบันไดคูปอง follow price คูปองลดราคาทุกอย่างหายไปเกลี้ยงเลยเหลือแต่ร้านโล่งๆอันเนี้ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดตกได้นะคะ คู่แข่งทำอะไร คู่แข่งทำอะไรบ้างไปเช็คหลังจากที่เราเช็คแล้วหน้าร้านฉันปกตินะทุกอย่างปกติเลยสิ่งที่ต้องทำต่อคือคู่แข่งทำโปรอะไรไปเช็ค key search นะคะตรงคำค้นหาทั่วไป ก็ไปดูอย่างเช่นถ้าเราขายคอลลาเจนนะคะหรือว่าแชมพูลดผมร่วง ก็ไป search ดูว่าเอ้ยตอนนี้มันมีคู่แข่งขึ้นมาใหม่หรือว่าคู่แข่งลดราคาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่แข่งทำให้ลูกค้าเราหายไป นะคะ step ต่อไปที่ต้องเช็คก็คือ Big Seller หลุด Big Seller ก็คือโปรแกรมที่ช่วยโปรโมทส่งเสริมโปรโมทการมองเห็นของเราแบบอัตโนมัติที่ต้องแทนการโปรโมททุก 4 ชั่วโมงนะคะมันหลุดก็ไป login เข้ากับ Big Seller นะคะแล้วก็ดูว่ามันหลุดหรือเปล่าถ้ามันหลุดก็ให้เชื่อมต่อนะคะ ต่อไปสิ่งที่ต้องเช็คก็สต็อกหมดหรือเปล่าบางทีขายดีเพลินไม่ได้ดูนะคะกลายเป็นว่าสต็อกหมดก็ต้องกลับไปปรับสต็อกให้เป็นปกตินะคะ ข้อต่อไปงบ ad หมดอย่างเช่นมันขึ้นเครื่องหมายตกใจตรง ad โฆษณาแปลว่างบหมดงบตันนะคะต้องไปเพิ่ม ad นะแปลว่าตัวนั้นอ่ะมีการวิ่งนำส่งได้ดีมีค่า ROAS สูงแสดงว่า เราต้องรีบเพิ่มงบเลยนะคะ ต่อไปอันดับโฆษณาตกนะคะก็ตัว Search Ad นะคะ keyword ตัวที่ทำเงินของเราเป็นประจำเนี่ยอยู่ๆตกจาก1ใน4ตัวที่ทำเงินนะคะ ตกไปอยู่อันดับ9อันดับ10เพราะว่าคนอื่น bid สู้แข่งเรานะคะอันนี้ก็ต้องไปปรับ bid แข่งตามเขานะคะต่อไปสิ่งที่ต้องเช็คก็คือเช็ครีวิวสินค้า1ดาวตัวที่สินค้าที่เราต้องมีออเดอร์ทุกวันเนี่ยอยู่ๆไม่มีออเดอร์ต้องไปเช็คดูว่าเราโดน1ดาวหรือเปล่าโดน1ดาวเพราะอะไรนะคะนี่สำคัญมากๆแต่ถ้าไม่มีก็ไล่กลับไปดูด้านบน สมมติว่าเช็คครบแล้วมีหมดไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใดเลย แต่ยอดก็ตกอยู่ดี หากเป็นกรณีนี้นะคะ ให้ไปเช็คนอกแอปค่ะ อาจจะ มีแอปอื่นๆนะที่ดึงลูกค้าไปอย่างเช่น Lazada TikTok Google Facebook ข่าวสารบ้านเมืองนะคะ อาจได้รับผลกระทบอย่างอื่น ถ้าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่า ยอดขาย เราอะไม่ได้ทำ Shopee ทางเดียวอยู่แล้วใช่ไหม เป็นเรื่องปกติเราจะต้องมีแพลตฟอร์มอื่นๆ ถ้าแพลตฟอร์มอื่นตกหมดเลย ถ้าไม่ใช่ข่าวสารบ้านเมืองแสดงว่ามีคนกำลังแข่งกับเรา ก็ต้องไปวิเคราะห์ตรงข่าวสารบ้านเมืองด้วยนะคะ แต่ถ้ายอดตกก็ใกล้กลับมาเช็คในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ ขาดหายตรงไหนไปก็ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะคะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเช็คแทบจะทุกวันนะคะ เช็คเช็คเช็คว่ามันมีครบไหม โอเคหรือเปล่า มียอดตรงตามไหม ซึ่งมันอาจจะมีบางวันยอดขายขึ้นบ้างตกบ้างไม่เป็นไรนะคะ เป็นเรื่องปกติของแพลตฟอร์ม Marketplace นะคะ แต่ถ้าตกแล้วไปขึ้นทางอื่น แต่เป็นร้านเราก็ยังโอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าตกทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางนี้ อาจจะต้องแบบประชุมทีมกันแล้วนะคะ